อ่าสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องนะครับตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องบัดนี้ฝน ฝนกำลังสิมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ เมื่อคืนก็ตกอีกเบิดคืนนะครับสองสามคืนต่อๆกันแล้วนะครับพี่น้องเฮ็ดให้มีน้ำมีในแล้วบัดนี้ นะครับอ่ะผู้เพิ่นพร้อมสีดำครับพร้อมสีดำแล้วนะครับดำหน้าเนาะ อ่ะเอามาเบิ่งน้ำสาดูพี่น้องนะครับขึ้นหลายเท่าใด นะครับบ่มัน หนีเบ่ระบบป่าเฮานะครับพี่น้อง โหเกือบเต็มฟังพี่น้อง โอ้น้ำเกือบเต็มฟังแล้วพี่น้องนะครับที่ท้ายพี่ให้เราเบิ่งว่านั่นยังหลายเนาะ ลวกปานโกนห่วยบานนี้ขึ้นมาสิเตรียมฟังเลยพี่น้องพุ่นนะ นะครับ แม่มันนี่ รอรอเบิ่งดูเป็นยังไง อู้ น้ำเกือบเต็มฟังแล้ว ป่าไม่ได้ออกแล้วบ่เนาะวันนี้เนาะคันมันทื่นมาอีกนี่ย่าน ล่นฟังพุ่นเลยพี่น้องบัดนี้ อ่ะว่าแต่มันสิเบิดว่าแต่เอิ้นว่าแต่มันสิแรงบัดนี้บ่แรงแล้วนะพี่น้องน้ำเต็มฟังแล้วนะครับผม ปาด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  สระน้อยนี่หลังบ้านน้อยหลังกระท่อมน้อยของยายแก้วเนาะ นะครับ น้ำเต็มฝั่งแล้วบัดนี้นะครับ ฝนตกหาก็เศร้าเด้อพี่น้องนี่ลิ้นยังยังลิ้นยิ้มยำยิ้มยับอยู่ว่าเถอะ นะครับยังลิ้นยิ้มยำยิ้มยับอยู่ ตื่นมากันเลย เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่ฝากน้องทักทายกันยามเช้าอรุณสวัสดิ์ตื่นกันแล้วบ่ <laughs> อ่ะพี่น้องเกษตรกรเขาตื่นแล้วล่ะป่านนี้เนาะบ่ทำบ่มีผู้ใดตื่นสายนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ ซื้อเลขทาเพื่อฟุกกันนะ <laughs> โอกาสก็มีหน่อยเนาะ ชาวทุ่งบ่เคยซื้อจักเทื่อเลขนะครับ เหือบ่ออกบ่ได้เงินพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นว่าเงินอยู่ฝากป้ามังเหย้าว่าซั่น คือสิแม่นน่ะจนเหย้าแล้วจึงจะได้เงินใช้ <laughs> เอาไปเบิ่งสาหน่วยใหญ่ดูบัดนี้นะครับไปเบิ่งอ่ะหน่วยใหญ่ดูเป็นจังไดนะครับ อาดน้ำพี่น้อง อ่ะมันเข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้วเนาะนะครับ ช่วงมรสุมผ่านแล้วบัดนี้นะครับคุณ น้ำให้หน้าครับกบเขียดห้องโอบเอบโอบเอบย่ำคืน ไปเบิ่งสาวน้อยใหญ่เฮา มันรถเลยหรอบ่ นี่ก็สั่งอ่ะพี่น้องเนี่ย ในระหว่างทางก็เจอตัวนี้ เอ้ยเจ้ากระปู เอา ขาลอนบ่เลยตัวนี้ อ่ะที่จริงปูหลายครับลองปูหน้าหลายท่าน แต่ว่า อยู่ ทงฟากท่านะครับเจ้าสีดยาขายยาทวนๆอยู่กับโปกล้าเนาะ นะครับย่านนะครับ มาเลี้ยงมาล่างทั้งหลายสมือนี่ ตากปุ๋ยก็บ่พอจะได้ตากพี่น้องออกมาพึ่งแล้วว่า กำลังสิแห้งกำลังสิหมาดไปทืดไม่ฝน อ่ะมักปุ๋ยยามฝน มักปุ๋ยบ่มีโรงเรือนก็เป็นจังซี่ละ อ่ะไปเบิ่งสาหน่วยใหญ่เฮานะครับ เป็นจังได รุ่นฟังละบ่นี่ก็ได้ โอ้ หูโทขึ้นแล้วพี่น้องน้ำขึ้นน้ำขึ้น โอ้ย ดีที่กระสังเขามันลอยน้ำได้ น้ำขึ้นขึ้นน้ำน้ำ น้ำลงลงน้ำน้ำ เกิดเป็นกระสังแบบ ตายตัวเลยเซ็ต เสียงน้ำไหลพี่น้อง โอ้ยมาแต่เทิงหมดนะครับ สาขาน้อยย่อยลงมา อ่ะ ดูสิ โอ้น้ำขึ้นพี่น้อง ปลาแต่ยังมาบแล้วบัดนี้ โอ้มันขึ้นมาฮอดซ่านเนี่ยมันถ่วมซ่านพักนี่ตัวนี้ อ่ะเพื่อนปลามาแล้ว ครับกระสังปลาสิลอยออกผู้เดียวบาน สิได้เฮ็ดเสือกลามไว้ นี่ยุ่มยำยุ่มยำมันจะปลาได้พี่น้องนั่น อ่ะนะครับเจ้าน้อยก็เต็มฟังขึ้นอะไรนี่ก็ได้ เครื่องสูบน้ำเขาก็ได้เอาขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวน้ำท่วม น้ำขึ้นแล้วพี่น้องมัน โซลาร์เซลล์ห้องก็หมดเรียบร้อยแล้ว แมบแบบนี้ น้ำขึ้นมาก็ติดเหมาเห็นไหม โอ้ ปลาตื่นฝนพี่น้องปลาหาวน้ำไหม นะครับ ส่วนอยู่ในกระสังมันก็คือปลาหมอ ปลาเข็งไงปลาหมอสุมพรเนาะ นะครับ นี่มันดองออกเบิดแล้วบุล่ะ ส่วนอยู่ข้างนอกนี่ก็ปลานิ่นปลาไนปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลา บึก สวาย อ่ะสารพัดปลาเนาะ น้ำไหลมาแต่ไสมาแต่ทั้งเทิงเลย อ่ะ นี่ก็น้ำเครื่องฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตกก็บ่เศร้าก็คาดว่าจะเต็มขึ้นนี่ก็ได้ เอาบรรยากาศเศร้าๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ น้ำไหลจอกๆไหลมาแต่เทิงนี่พี่น้องนี่ โอ้สอดตะฟังลงมาเลย อึ๊บ บ้านหลังใหม่แทนคุณบ้านไทยนะครับมาเฮ็ดบ้านนาฝนนี่ก็ได้ โอ้เขียวสะอุ่มพุ่มสวัยเลยงานนี่ เอา เอาลำไยเป็นหมากกับตัวนี้ไหม น้อยๆกับหมากแค่นี้ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เขียวงามขนาดท้องให้ท้องหน้ากันได้ มันสีในแม่เว้ยแต่มีชีวิตชีว่า แห่งแข็งแข็งเลี้ยวไปแดงกิ้งคิงอยู่เลย ไปบ่ซืนบ่ห่าวไปได้แล้ว เลี้ยวไปทางใดเขียวอ้วนห้วน ซืนหูซืนตาเสียไหมเว้ย <laughs> บรรยากาศช่วงเศร้าๆพี่น้องนะครับ มาเบิ่งน้ำเบิ่งใน ตื่นมาสำรวจได้พี่น้องครับต้อง มันตรวจตาด้วย นะครับ เนาะน้ำกำลังขึ้นนะครับ อืมน้ำขึ้นแล้ว คันคู่นี่แปลนเออเตอจะหาแนวมาปลูกเสริมอีกดอกพี่น้อง เรื่องนึงเพราะว่าเอาไว้จะเฮ็ดทางยางเที่ยวนะ อ่าเมื่อพี่น้องเขามา เยี่ยมฟาร์มเขาก็ได้มีหมองยางหมองเช่าเพราะว่ามาปลูกเต็มไรเพราะว่า อ่ะหญ้าได้ปุ๋ยแล้วก็กำลังขึ้นอีกตัดไปน้ำ ว่านปุ๋ยไปน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ ว่านเม็ดหญ้าไปแล้วได้พี่น้องแต่คือเงียบอยู่บุนี่ โอ้ฝากทางผลกำลังงามเดี๋ยวจะพาพี่พาเราไปเบิ่งอยู่ดอกคลิปหน้านะครับของบ่าวซ้อนท่าไร่ นะครับพี่น้องบ่าวซ้อนท่าไร่ เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้อง เพียงเท่านี้นะครับเช้านี้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับคลิปหน้ามียังดีๆจะพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งแล้วก็ฝากช่องยายแก้วแฟมิลี่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะกดติดตามช่วยกันนะครับ สวัสดีครับผมเสือบนุงบ่ให้เบิ่งดอก <laughs> โป้อยู่